ซีนกอดกัน
อ๋อ
มันร้อนนะคะ
ไม่ค่ะชุดมันแน่นนะคะท่านผู้ชม
กอดกันแน่นๆเลยใช่ไหมให้กำลังใจกันต่อไป
ตอนนั้นมันอกหักเหมือนกันนะเพราะว่าหนูจำได้ว่าตอนที่น้องโทรมาแล้วบอกแล้วบอกอะว่าแบบเออจะไม่ได้อยู่แล้วอะตอนนั้นเราแบบถามด้วยคือน้ำตาไหลอะแต่ก็แบบว่าเออก็เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้แบบว่าเขาแบบสำเร็จอะเออเขาแบบสำเร็จในแบบในในในจุดตรงนี้เราก็เอาใจช่วย
คือโอ้ยภูมิใจอยู่แล้วเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วเขาก็มีงานต่อเนื่องแล้วเขาก็พัฒนาการ คือเขาเหมือนกับว่าเขาประคับประคองตัวเองได้ดีมากๆ คือแบบทำงานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบกระแสยังคงที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ภูมิใจมาตลอดอยู่แล้ว พวกเราด้วยความมืออาชีพ เราพร้อม standby ให้ทำอะไรเราทำได้ทุกอย่าง
แต่ว่าถ้าเราทำเพลงด้วยกันสักเพลงก็จะดีนะ
ใครแต่ง
เจ้า หรือว่าให้
อยากอยากจะมีโปรเจกต์อาร์มแต่งอาร์มกับลำไยแต่งด้วยก็
แต่ว่าถ้าเกิดลำไยแต่งจะไม่คล้องจองนิดนึง
คงจะ
<laughs> จะออกแนวไม่สัมพันธ์ <laughs> โปรเจกต์คู่เหรอคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะหนูคิดว่าถ้าเกิดมีโปรเจกต์คู่ก็น่าจะดีเลยเพราะหนูเองก็
สไตล์เอาเหรอคนละ
ใช่
อยากทำก็เดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่ด้วย
เมื่อเมื่อกี้หนูยังไม่ได้ตอบน้องเนอะเป็นห่วงไหมก็ไม่เป็นห่วงค่ะ เพราะว่าเราสวย
เออ
เราทั้งสองคนเนี่ยที่บอกว่าอยู่ในจุดสูงสุดเหมือนกันแล้วมันภูมิใจกันและกันยังไงบ้าง
ภูมิใจค่ะภูมิใจมากคือเราอ่ะ คือเรียกได้ว่าเราอยู่ด้วยกันมาแบบตั้งแต่แบบช่วงแรกเนาะเหมือนถึงว่าแบบว่าก้าวเข้ามาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ช่วงที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าวันหนึ่งที่แบบเราเดินแยกกันอะมันเหมือนแบบคือตอนนั้นมันอกหักเหมือนกันนะเพราะว่าหนูจำได้ว่าตอนที่น้องโทรมาแล้วบอกแล้วบอกอะว่าแบบเออจะไม่ได้อยู่แล้วอะตอนนั้นเราแบบถามด้วยคือน้ำตาไหลอะแต่ก็แบบว่าเออก็เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะแต่คือแบบว่าก็มันก็ผ่านช่วงมรสุมผ่านมาแล้วคือวันนี้ วันนี้ วันนี้แบบว่าเขาแบบสำเร็จอ่ะเออเขาแบบสำเร็จในแบบในในในจุดตรงนี้เราก็เอาใจช่วยคือหนูเป็นคนที่จะไม่ค่อยพูดจะไม่ได้แบบว่าจะเป็นสายแบบ แบบหวานหรือว่าจะเป็นสายอะไรแต่คือเราจะเป็นคนแบบดูอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะใช่
พี่อามเหรอคะยังไงบ้างความภูมิใจนี้
คือโอ้ยภูมิใจอยู่แล้วเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วเขาก็มีงานต่อเนื่องแล้วเขาก็พัฒนาการ คือเขาเหมือนกับว่าเขาประคับประคองตัวเองได้ดีมากๆ คือแบบทำงานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ กระแสยังคงที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ภูมิใจมาตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ก่อนก่อนที่เราจะเข้ากองก็มีการไปขอเกิบกับเขาด้วย
เขาเกิด
ขอเกิบ
ใช่ค่ะเป็นเกิบ
เออยืมยืมรองเท้าเหรอ
โทรมาบอกว่ามีรองเท้าสูงๆไหมแต่หนูว่าเป็นคนที่แบบว่าอยู่บนเวทีหนูใส่แบบสูงสุดแบบสามนิ้วครึ่งสิ
เออ
เราไม่ได้สูงมากเออเออเออ
เพราะว่าเราเต้นใช่เพราะว่าเราเต้นเราก็เลยไม่มีไอ้ที่มันมีแพลตฟอร์มข้างหน้า
อ่า
เราก็เลยไม่มีเราก็เลยไม่ได้ให้เขายืมไม่มีสิแม่มีแต่พื้นที่อะ
ก็เลยเราก็เลยว่า ถ้ามันเป็นรองเท้าส้นเตี้ยก็ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าของเราก็ใส่ประมาณสิบกว่านิ้ว
โอ้
เราเล่นเราเล่นค่ะเราเล่น
แต่ตอนนี้
คนชมว่าแบบว่าเป็นคู่ที่เป็นเพื่อนคู่แท้อะไรแบบเพื่อนแท้กันอะไรอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
คือแก๊งเราอ่ะจริงๆมันจะมีอีกคนนึงมีเนสมีเนสกาแฟ
อืม
อา
ด้วย
ใช่
พวกเรากินนอนด้วยกันไปไหนด้วยกันแบบไปก็คือเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ค่ายยังเล็กๆตั้งแต่พวกเรายังชื่อเสียงยังไม่มียังน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วยกันตั้งแต่ก่อนจะมีงานเริ่มมีงานแล้วก็พอเริ่มแยกย้ายกันไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดถึงกันตลอดก็ภูมิใจที่พวกเราคือแม้แม้ว่าเราจะเติบโตหรือว่าไปไปที่ไหนไปทำงานที่ไหนแล้วก็ถ้าถ้าถึงเวลาพวกเราก็มารวมตัวกันคิดถึงกันแล้วเป็นเพื่อนแท้ที่ดีต่อกัน
ต่อไปนี้คือเราจะกอดกันแน่นกว่าเดิมใช่ไหมคะ หลังจากนี้
แน่นอนค่ะเพราะว่า
ไหนขอดูซีนกอดกัน
อ๋อ
<chuckles>
มันร้อนนะคะ
<giggles> ไม่ค่ะ ชุดมันแน่นนะคะท่านผู้ชม
กอดกันแน่นๆเลยใช่ไหมให้กำลังใจกันต่อไป
ใช่ คือพวกเราจะเป็นเหมือนแก๊งสามคน คือบางทีอะ ถ้าช่วงหายคือหายกันไปเลยนะ คือความ
อา
มันความเพื่อนแบบเพื่อนสนิทมันจะมีความที่แบบว่าไม่ได้คุยกันตลอดเวลา แบบบางทีหายหัว บางทีทักไม่ตอบ เป็นปกติ แต่ว่าเวลาที่ใครสักคนหนึ่งมีปัญหา มันจะกลับมารวมตัวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
อืม
อืม
ไม่ว่าใครก็ใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ คือถ้าช่วงที่ทุกคนสบายใจดีอะ จะไปทำอะไรก็ไปทำเถอะ ก็คืออาจจะไม่ได้คุยกันสักเท่าไร จะมีเจอกันบ้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใครคนหนึ่งมีปัญหา มันจะแบบ มันจะเริ่มมาแบบมารวมตัวกัน
เรียกว่าคลี่คลายปัญหาให้กันและกัน
อ่า ก็คือเป็นห่วงกันนั่นแหละค่ะ ใช่
ทางผู้ใหญ่ได้พูดถึงเรื่องแบบร้องเพลงคู่กัน อะไรอย่าง
หมายถึงว่า อ่า พรอเจกต์งานเหรอคะ
หลังจากนี้อา
ก็นี่เลยรู้พร้อมทุกคนเลยค่ะ
<chuckles> ใช
<chuckles> อ๋อ อย่างงานวันนี้
่
ใช่แต่พวกเราด้วยความมืออาชีพ
ก็ด้วย อา
เราพร้อม standby ให้ทำอะไรเราทำได้ทุกอย่าง
แต่ว่าถ้าเราทำเพลงด้วยกันสักเพลงก็จะดีนะ
ใครแต่ง
เจ้า หรือว่าให้
อยากอยากจะมีโปรเจกต์อาร์มแต่งอาร์มกับลำไยแต่งด้วยกัน
แต่ว่าถ้าเกิดลำไยแต่งจะไม่คล้องจองนิดนึง
คงจะ
<laughs> จะออกแนวไม่สัมพันธ์
คนละสไตล์เอาเหรอคนละสไตล์เหรอคะ
ต้องต้องลองต้องลองต้องลองค่ะเพราะว่าเราต้องมี
แล้วเพลง แล้วเพลงที่อาร์มแต่งให้บอสนะจะได้ปล่อย
ล่าสุดชูตี้ส่งดนตรีไปแล้วแล้วก็ชูตี้ก็รอชูตี้ก็ถึงเวลาชูตี้ก็เลยทักไปแล้วเขาบอกว่าขอใหม่หน่อย
ขอใหม่
ขอเพลงใหม่หน่อยแปลว่าที่ผ่านมาเรารอเรารอให้ฉันรอแล้วชูตี้ส่งไปใหม่แล้วค่ะ
อ๋อ
อา
แปลว่าเราต้องนับสูตรใหม่ค่ะคิวของของเราค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะระหว่างนี้เราก็แต่งเพลงนั่นนู่นนี่แต่ชูตี้ไม่ทำเพลงตกกุ้งแน่นอนค่ะมันร้องยาก
แล้วเราจะมีโปรเจกต์คู่กันไหมอ่ะ
โปรเจกต์คู่เหรอคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ หนูคิดว่าถ้าเกิดมีโปรเจกต์คู่ก็น่าจะดีเลย เพราะหนูเองก็อยากทำ
ใช่
ก็เดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่ด้วย
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ทุกคนให้แต่ละคนค่ะฝากสิ่งที่เป็นห่วงกันในตอนนี้
ค่ะ
เราห่วงอะไรกันบ้าง
ห่วงตรงตรงเป้าเนี่ยค่ะมัน
<laughs> ไม่แล้วคือตั้งแต่ตอนนั่งนะเอาทิชชู่
มันแตกดุ
เอาทิชชู่มาปิดให้โอมแลนมากบางหันเนี่ย
อ๋อ ว่า
แลนมาตั้งแต่หน้าห้างหมด
ว่า
ภาษาอีสานมาจาก
ตรงแตกดากไหม
มันใช่
อุ้ย
มันแลนมา
มันอ๋อขอโทษค่ะมัน
เพราะว่าหนู่ขับรถเลยเลยซอยเข้าแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดจะวนเดี๋ยวนานก็เลยลงรถแล้วก็ใส่รองเท้าแตะวิ่งมา
ใช ค่ะ
อา
ก็พอมานั่งปุ๊บกระโปรงแตก
อ๋อแต่อันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงเนาะ
กระโปรงแตก อันนี้เขาเป็น
สิ่งที่พี่อาร์มเป็นห่วง
<laughs>
ใช่ค่ะ
เออ เป็นห่วงระยะยาวได้ไหม ระยะ
เป็นห่วงระยะยาวด้วยเพราะว่าชุดก็มีหลายชุดต้อง
<chuckles>
เออ
เราต้อง safety ดีๆนิดนึง
อ่า
สุขภาพพี่ล่ะ สุขภาพพี่เป็นไง?
สุขภาพ
พี่สาว
เขาไม่ได้นอนนะ
ฮะ
เออ
ดีอยู่
สุขภาพเขาดีอยู่แล้ว <laughs> ก็เป็นห่วงเรื่องนอนน้อยนี่แหละค่ะเพราะว่ามันทำงานมาตลอดระยะเวลามันหลายปีมากๆแล้วมันกลัวว่าจะเกิดอาการแบบสะสมแต่แต่ก็สบายหายห่วงได้เพราะว่าเขาแบบ
อ่า อืม
ถึกบึกบึน
จัดการตัวเองดีหรือว่าเรียกว่าสวยถึกบึกบึนนั่นเอง
เออสวยถึกบึกบึน <laughs> ไม่เป็นอะไรง่ายๆค่ะ
สุขภาพใจล่ะคะห่วงไหมคะ
สุขภาพใจไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเรา luxury เรามีความแพงความจึ้งความสวย
รักฉัน อะไรวะ
famous อยู่แล้ว
เออ
โอเค
ฉันไม่แคร์หรอกค่ะ
เออ
โอเค
มีคำถามค่ะเป็นห่วงเรื่องหัวใจไหมคะ
อ๋อเมื่อเมื่อกี้หนูยังไม่ได้ตอบน้องเนาะเป็นห่วงไหมก็ไม่เป็นห่วงค่ะเพราะว่าเราสวย
เออ
เอออยากอยากให้เจอคนดีๆอย่างนี้เนาะ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
เออฝากเพลงนี้ให้พี่เลย
เออ
ได้
อ่าโอเค
พี่พี่ลำไยห่วงน้องอะไร
ค่ะ คือถ้าเกิดเรื่องห่วงเนี่ยเราไม่การทำงานไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะว่าเขามีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ได้ทำงานกับองค์กรที่มั่นคงแล้วก็ระดับประเทศคือเขาต้องแบบว่าอยู่คือเขาอยู่ในที่ที่ดีแล้วค่ะก็คือไม่ได้เป็นห่วงเรื่องการทำงานส่วนเรื่องการพักผ่อนเนี้ยอันเนี้ยเราเริ่มห่วงแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยงานเขาก็เริ่มเยอะแล้วก็คือคิดว่าน่าจะต้องแบบว่าแบ่งเวลาแบบพักผ่อนดูแลตัวเองด้วยอืม
โอเค
เรื่องหัวใจล่ะ
อ่าเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อ่ะห่วงห่วงไหมเป็นห่วงไหมเรื่องหัวใจเขาอะ
ก็พูดว่าแบบอยากให้สมหวังกับพี่เอม
กับใครนะ
พี่เอไม่ใช่เอ็ม
อ๋อ กับใครนะ
ไม่งั้นเราเปลี่ยนเรื่องเลยดีกว่า
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ